หมู่เขาทรงเสี่ยทรงซ้อหมดแล้ว เหลือแต่ข่อยนี่แหละครับเสี่ยยะ ยังทรงทุกข์ทรงยาก ยังทรงโจรอยู่
ทรงทุก โอ้ทรงทุกข์ทรงยากทรงโจร
เออ
โอ้ยครบทุกสูตรเลยนะเจ้าเนาะทรงคือกันเลยข่อยกับทรงคือกันเด้
ทรงหยังครับ
ทรงลงทรงเล่งครับทุกนี่ทุกมือนี่เป็นบ่ซวงบ่สร้าง
เป็นหยัง
<laughs> นาสูบนาเสียดเพราะว่าเสี่ยยะนี่ตอมใจ
เป็นหยังครับ
ตอมใจเพราะว่าผู้สาวทิ้งก็เลยตอมใจ <laughs> ภาคหลังนี่ตอมใจนาสูบนาเสียดพี่น้องหลายคนพี่น้อง FC ทักเข้ามาอันเสี่ยยะเจ้าคือดูสูบดูผอมบางลงแท้เพราะว่าเสี่ยยะตอมใจกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับนะผู้ใดที่กำลังโสดอยู่อยากได้เสี่ยยะไปครอบครองติดต่อกับมาโรดเดอร์ยินดีครับเพราะว่าเสี่ยยะเนี่ยเป็นผู้ชายที่รูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นแล้วก็ขับเฟอร์รารี่ติดแก๊สด้วยนะครับโอเควะ
อ่า โอเคครับ
โอเคเลยผู้ใดเป็น สาวสวยนะครับ
อ่า
มาติดต่อเสี่ยยะมา
สาวสองเอาบ่
ฮะ
สาวสอง
สาวสองบ่เอาเพราะว่าอยากมีลูกอยากมีลูกสาวสองมีลูกบ่ได้
อ๋อ
เพราะว่าจังสันจังสี่เนาะพี่น้องคอยนี่7-8
เออ
คน
อ่า
ท้องมีลูก มีเมียมีลูกนะผู้หญิงกับท้องมีผัวมีลูกกันหมดแล้ว
อ่า
ทุกคนมีลูก
อ่า
มีข่อยผู้เดียว
อ่า
มีลูกแมว2 ตัว มีลูกแมวอยู่2 ตัวลูกเจ้าของนี่ยังบ่ทันมีครับนะฉะนั้นอยากได้ลูก
อ่า
นะแต่ว่าต้องเฮ็ดเองนะ
อ๋อ
บ่แม่นว่าลูกติดมาบ่เอานะ ต้องทำเอง มาเข้าเรื่องรถเนาะ
อ่าเขาเองครับ
เอามา X Series 4 ประตู 2021 ครับแม็กเวลยางยีราฟยางหล่อๆแม็กใหม่ยางใหม่หล่อๆเอาไปฟรีดาวกับค่างวด 10,000 ครับภายในสวยกิฟรถบางเดิมบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำบ่ตีลังกาครับโอ้โหน้องเซลสาวสวยอ๋อ งามแต่ว่า ตายแล้วน้องเซลเรานี่สวยทุกคนที่นี่ครับมาใครอยากได้เซลล์สวยๆดูแลก็ทักเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยยะส่งเบอร์ให้น้องก็โทรหาให้รถสวยเดิมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย LED เอาดูรอบคันหน่อยดูรอบคันหน่อยมา คันนี้ท่อดังด้วยอย่าฟังเสียงท่อไหม
ฟัง
ฟังปะเลขไมล์ 40,000 โล มีวัดบูธ1ตัว ว้าว สวยจัดครับผมเอาไปฟรีดาวได้เลยฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ที่สำคัญ
อ่า
มอเตอร์ไซค์เวฟ110ไอป้ายแดงอีกจักหนึ่งขั้นเอาบอ
เอาครับ
เอากระจัดให้ครับพี่น้องครับมาเบิ้งห้องเครื่องห้องเครื่องบางเดิมครับบ่สัวบ่เฉียวบ่ชนบ่ตำเป็นเพจเดิมหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมจ้ะอ้าว FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเสี่ยยะเนี่ยเสี่ยยะจัดให้จ้า แจ๋ว